ความภาคภูมิใจของคนพิษณุโลกค่ะ ว่าเราภาคภูมิใจและพร้อมขนาดไหน ที่จะได้เป็นเจ้าภาพกับการจัดการแข่งขัน L'Etape Thailand by Tour de France นะคะ โอ้โห เรียกว่าทุกท่านได้รับผลกระทบนะคะ วันนี้การท่องเที่ยวค่ะ จะช่วยให้เราได้ยิ้มได้นะคะ และจังหวัดพิษณุโลกก็พร้อมมาก ๆ ด้วยเช่นเดียวกันกับศักยภาพในทุกด้านค่ะวันนี้ สปี
จะได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน เรายังได้รับเกียรติจารึกชื่อครับ จากการแข่งขันที่ทุกที่จะใช้ชื่อว่า L'Etape Thailand by Tour de France เราจะได้รับการจารึกชื่อว่า L'Etape พิษณุโลก by Tour de France ในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงกีฬาครับ ซึ่งทำได้ครับ และในวันนี้เองครับ เพื่อเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลก Tour de France ครับผม ท่านแรกครับ จบ เจ็ดสิบห้า กิโลครับ สิทธิ์ที่มีประเทศ Amaury Sport Organisation หรือ A
ครับก็เรียนท่านสสเกษมสันต์นะครับ แล้วก็ดรจุฑา คุยท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก นะ แล้วก็ ผู้นำภาคเอกชน ทุกๆท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก่อนที่จะไปตรงนั้นก็ เรียนนิดหนึ่งปกติเนี่ยเราจะมีการแถลงข่าว งานของราชการเราเพื่อสื่อไปถึงพี่น้องประชาชนเป็นประจำเดือน ทุกเดือน วันนี้ก็จริงๆเรารับมาหลายรอบแล้วก็คือมิสเตอร์ดาร่าครับแล้วก็ พี่ป้อมบุญเพิ่ม <coughs> ซึ่งได้ มาที่จังหวัดพิษณุโลก มาดูความพร้อมและศักยภาพว่าเราจะสามารถ เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันได้หรือไม่นะครับความพร้อมของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ผมคิดว่า เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับอาจารย์เราก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่า เราเนี่ยได้ เตรียมในเรื่องของ การนำเสนอเนี่ยตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ ครบรอบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะนำเสนอการขอรับเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราก็สำรวจศักยภาพ ของเราแล้วนะครับว่าเราสามารถที่จะดำเนินการได้ เราได้ไป ศึกษาดูงานที่จังหวัดพังงา ผมคิดว่า ศักยภาพแล้วก็ บุคลากรของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะรองรับการจัดการแข่งขันจักรยาน L'Etape พิษณุโลกเนี่ยได้เลยนะครับพร้อมนะครับ เนื่องจากอย่างน้อยเนี่ยนะครับเรามี เจ้าหน้าที่ ในระดับจังหวัดแล้วเรายังมี หน่วยงานที่เป็นระดับภาคนะครับอย่างเช่นกองทัพภาคหรือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคนะครับเพราะฉะนั้น เราจะมีกำลังของพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับรวมถึง ทางตชดด้วยเนี่ยนะครับเราจะมีกำลังของเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมในการที่จะดูแลรวมถึงภาคเอกชนที่เป็น มูลนิธิหน่วย กู้ภัยต่างๆเนี่ยนะครับพิษณุโลกเป็น ศูนย์ของโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ยังมีโรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนอีกหลายแห่งนะครับที่จะรองรับแล้วก็ร่วมมือกันในการที่จะดูแล นะครับความปลอดภัย และสุขภาพของนักปั่น
Also to Madame the, the Mayor of Phitsanulok to, to welcome me here. It's a great pleasure for
ต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วเริ่มต้นที่ฝรั่งเศสนะครับผมในตอนนั้นซึ่งมีคนมาร่วมเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับเป็นต้นมา และจนถึงปี สองพันสิบสอง ครับ จึงได้มีโอกาสในการขยายไปสู่ที่ต่างๆในโลกนะครับผมซึ่งได้มีโอกาสในการจัดแข่งแล้วมามากกว่า สามสิบ ครั้งนะครับ
The, is a true success. There is absolutely no doubt on it. And uh, all the credit is for Mister Pom and uh, his team, because they, they made a, a very great job over the, the last three years. Well, more than three years because of the COVID, but it's been now the third edition of, uh, of L'Etape Thailand just happened. And in Asia. And uh, now, right after the third edition of L'Etape Thailand, we are, Phitsanulok is now standing with uh, one of the most beautiful and touristic cities in the world, such as Mexico.
ก็วันนี้ครับคุณดาร่านะครับซึ่งถือว่าเป็น License Owner นะครับของ L'Etape อ่า L'Etape by Tour de France แล้วก็ Tour de France นะครับผมขอประกาศอย่างเป็นทางการครับว่าพิษณุโลกจะถือสิทธิ์ลิขสิทธิ์นะครับในการจัดการแข่งขัน L'Etape พิษณุโลก by Tour de France สาม ปีนับจากนี้เป็นต้นไป และจะถือเป็นหนึ่งในครอบครัวครับที่จะมีการแข่งขันร่วมกัน เพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยจะมีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นที่เม็กซิโกนะครับที่ริโอเดจาเนโรและที่ลอสแองเจลิสด้วยนั่นเองครับผมซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่พิษณุโลกเขาถือเลยนะครับเป็นเมืองที่สวยที่สุด ถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆ ที่จะมีการจัดการแข่งขัน L'Etape by Tour de France ครับผมและในวันนี้เขาขอ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เรียนทางท่าน นายกเปรมนะครับ แล้วก็ท่านท่านผอทีเซนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ก็ สำคัญขอบคุณมากครับท่านผู้ว่าการจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ท่านเป็น ทีแรกก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าท่านจะปั่นครบ เจ็ดสิบห้า นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับ ท่านก็ปั่นครบนะครับ แล้วก็ทีมงานก็เซอร์ไพรส์ก็ตกใจกันระหว่างปั่น อันนี้เรียนเพื่อ relax ว่าเราไม่เป็นทางการเท่าไหร่ เพื่อให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วการแข่งขัน L'Etape Thailand by Tour de France หรือ L'Etape Tour de France นะครับ ผมอยากจะอธิบายพี่ๆสื่อมวลชนช่วยบันทึกด้วยเลยนะครับว่าการแข่งขันจักรยานนะครับ หรือการแข่งขันกีฬาเนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะครับ ผมเพิ่งได้ message มาว่าบางทียังไม่เข้าใจ อยากให้เข้าใจว่าการแข่งขันกีฬาเนี่ยมีสองประเภทของโลกนี้นะครับ วันนี้เรากำลังดูซีเกมกันอยู่ โอลิมปิก เอเชียนเกม ซีเกม เป็นการแข่งขันประเภทกีฬาเป็นเลิศนะครับ กีฬาเป็นเลิศนะเข้าใจนะครับ ของ L'Etape by Tour de France นะครับ กีฬาเป็นเลิศแปลว่าคนที่ต้องมีการ training สูงมาก สมาคมกีฬาทุกประเทศจะต้องส่งเข้าไปร่วม ถือว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติทั้งหมด แต่ L'Etape by Tour de France นะครับ ต่อจาก Tour de France Tour de France เป็นกีฬาเฉพาะโปรที่เกิดขึ้น โปรที่เกิดขึ้นมีไม่เยอะครับ นักกีฬาเพียงแค่ประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน ทั่วโลกเนี่ยประมาณอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ล้านคนทั่วโลกที่ถือว่าเป็นคนติดตามนะครับ แต่สำคัญคือที่คุณคุณดาร่าได้เกิดถึงว่าทำไม L'Etape ถึงเกิด L'Etape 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 นะครับ แล้วแต่การออกเสียง แปลว่าการปั่นตามรอย เพื่อให้ความเข้าใจครั้งปั่นตามรอย เพราะฉะนั้นผมจะย้ำทีว่าจากวันนี้ไปเนี่ยคงต้องเกิดความเข้าใจว่าสิ่งนี้การแข่งขันจักรยานครั้งนี้เป็นการแข่งขันแบบปั่นตามรอยโปรนะครับ ปั่นตามรอยโปร แปลว่ามาตรฐานของสนามหนึ่งนะครับ สนาม Tour de France มี ยี่สิบเอ็ด stage stage แต่ละ stage ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโล up ต่อเนื่องกัน ยี่สิบเอ็ด วัน แต่ของ L'Etape by Tour de France มีแค่ stage เดียว ที่นักกีฬาสมัครเล่น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ลงแข่งขัน นักกีฬาที่เป็นอาชีพหรือเก่งๆเนี่ยประมาณเพียงแค่เป็นเลิศนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้เรามาตีความให้ชัดเจนว่าเราไม่ใช่จัดการแข่งขันเพื่อกีฬาเป็นเลิศในจังหวัดพิษณุโลกหรือที่ผมทำมาที่ผ่านผ่านมา สาม ปีที่จังหวัดพังงาเพื่อชี้แจงครั้ง วันนี้ที่พี่ๆมีพี่ๆสื่อมวลชนโทรมาถามว่าการแข่งขันแล้วทำไมต้องมีการแข่งขันแบบนี้ การแข่งขันมันจะต้องเกิดการแข่งขัน เพราะการแข่งขันดังกล่าวของ L'Etape Tour de France จะไม่มีเงินรางวัล เป็นการแข่งขันไม่มีเงินรางวัลอาจจะไม่มีงานเงินทุนสำหรับเงินรางวัลไม่ใช่ครับ เงินรางวัลเงินรางวัลดังกล่าวคือเสื้อ เสื้อตัวสำคัญวันนี้เดี๋ยวจะเกิดขึ้นแล้วก็จะมอบให้ท่านผู้ว่าเป็นเรื่องพิธีกรรมที่สำคัญที่สุดว่าทุกคนมาปั่น แล้วนำเงินเข้ามาในเมืองเนี่ยนะครับ เฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านต่ออีเวนต์แต่เราจะทำได้อย่างไร challenge แต่ว่าผมเสนอข้อที่สอง ให้พิษณุโลกเสนอนะครับ เสนอแนะว่าให้เดือนตั้งแต่เดือนคาบเกี่ยวระหว่างเดือนพฤศจิกายนไปถึงเดือนธันวาคมเนี่ยให้จัดเป็นระบบงานเทศกาล ใช้กลยุทธ์งานเทศกาลแปลว่าที่เราที่ทาง ที เซ ได้ให้นโยบายนี้ตลอดว่าเราใช้คำว่า Festival Economy ถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จแปลว่างานปั่นมีแค่วันเดียวครับ แต่ท่านสามารถ extend ได้ถึงประมาณหนึ่ง week ถ้าท่านทำตัวงานเทศกาลมาลงในพื้นที่เดียวกัน ผมกับคุณดาร่า final อย่างไม่เป็นทางการ ให้ว่า Race Village อาจจะเกิดขึ้นที่เดียว ไม่เหมือนที่พังงา เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เราเกิดขึ้นที่เดียวคือที่พระราชวังจันทร์ที่เดียวเลยครับ
จะมาจัดการแข่งขันกีฬาที่จังหวัดพิษณุโลกเรียนนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวของการจัดการแข่งขันหรือแท็บที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยตั้งแต่การต่อสู้กับจังหวัดอื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งเป็นสถานที่จัดการแข่งขันนะคะก็มีโอกาสได้รับรู้ขั้นตอนของการที่จะได้มาตรงนี้ไม่ได้ง่ายเลยนะคะก็ชื่นชมที่คนพิษณุโลกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำพวกเราเนี่ยมาสู่วันนี้จนประสบความสำเร็จรวมทั้งไปดูงานที่จังหวัดพังงามาด้วยเราอยากจะรู้ว่าเขาจัดอย่างไรเขาคืออย่างไรในส่วนขององค์กรปกครองท้องถิ่นเผอิญว่าเทศบาลนครพิษณุโลกเป็นสถานที่จัดงานเป็นสถานที่พักเป็นสถานที่เขาอยู่เขากินที่นี่แล้วก็เป็นหน้าตาของจังหวัดพิษณุโลกด้วยเราก็อยากจะบอกยิ่งคุณป้อมบอกว่าเขาไม่รู้หรอกพิษณุโลกอยู่ที่ไหนเขาบอกจะมาพิษณุโลกเขาบอก where พิษณุโลกนั่นหมายความว่าสำหรับพิษณุโลกสำหรับคนที่ฝรั่งที่จะมาไม่รู้จักเพราะนั้นความเป็นอินเตอร์ของเราคุณป้อมบอกไม่มีเลยเขาไม่รู้จักเลยอะเหมือนกับเราเป็นบ้านนอกคอกนาอยู่ไหนนะขนาดเจนเองเนี่ยนะก็เขาก็เคยสมาคมกับคนต่างชาติอะไรประมาณนี้มามากบางคนบอกว่าเขาวาดภาพว่าพิษณุโลกเนี่ยอย่าสกปรกเลยเธอลุงลังมากลงจากสนามบินมาเขาตกใจบอกว้าวนี่เหรอพิษณุโลกมันทำไมสะอาดอย่างเงี้ย นี่คือ first impression ที่เขาลงพิษณุโลกมา ชอบแบบเป็นภาระที่เราจะทำอย่างไรเนาะให้พิษณุโลกของเราเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดจากการแข่งขันตรงนี้ นั่นก็คือพิษณุโลกไปอยู่ในเมืองแนวหน้ากับเขาให้ชาวฝรั่งได้รู้ว่าเรากำลังโกอินเตอร์นะคะ ให้รู้จักพิษณุโลกมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นคนอื่นเนี่ยก็ไม่รู้ภาคส่วนที่มาร่วมกันจัดงาน มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาชน ภาคท้องถิ่น แต่ละที่ก็ได้ประโยชน์ต่างกัน เราเป็นสถานที่เนาะเราเป็นหน้าตาของจังหวัดพิษณุโลกเป็นห้องรับแขกของนี่ เราทำอย่างไรเข้าไปแล้วเขาจะติดใจกลับมาอีกให้รู้จักว่าพิษณุโลกเนี่ยพอถ่ายรูปไปลุงเขาบอกโอ้นี่พิษณุโลก รายละเอียดแม้กระทั่งฉันไปดูที่พังงามานะคะ เราคุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เอ่อเราเห็นเอ่อเวทีที่ทางที่จัดการแข่งขันเขาตั้งไว้แล้วนั้นก็คิดอย่างเดียวว่า จะทำอย่างไรเนาะให้พิษณุโลกเนี่ยมันมันเป็นยังไงเดียมันเขาติดใจมาพักเขาสะดวกสบายเขาปลอดภัยเขาสวยงาม เขารู้สึกมีความสุข แล้วก็อยากจะพาครอบครัวเขากลับมาอีกทีหนึ่ง แต่ในภาคที่เราจะได้ตามมานั่นคือภาคการท่องเที่ยวเศรษฐกิจที่พิษณุโลกมันอาจจะได้ผลจากการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นั่นหมายความว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วพอเราจัดตรงนี้เสร็จมาตรฐานของพิษณุโลกอย่างคุณป้อมเคยบอกกันบอกว่า สิ่งที่พิษณุโลกจะได้มหาศาลคือประสบการณ์ค่ะประสบการณ์รวมทั้งสมาคมจักรยานอะไรของพิษณุโลกเนี่ยก็จะได้เห็นวิธีการการจัดการแข่งขันมาตรฐานที่เขาใช้อะไรเงี้ยเราก็จะได้มีมาตรฐานโลกตรงนี้ด้วย ต่อไปเรายินดีนะคะในส่วนของท้องถิ่น ก็แล้วแต่ว่าทางคณะกรรมการของจังหวัดนะคะหรือคณะกรรมการจัดงานจะให้ท้องถิ่นทำอะไร แต่เราอยู่แต่ในส่วนของรับผิดชอบตัวเองแล้วที่เรามาถึงต้องสวยค่ะคนต้องปลอดภัย แล้วไปแล้วต้องกลับมาเยือนพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรารับรู้กันแต่เพียงหัวหน้าส่วนระดับบนระดับพี่น้องประชาชนอะไรพวกนี้เราคงจะต้องไปทำความเข้าใจกับเขาอีกครั้งว่าเรากำลังอะไรจะเกิดขึ้นที่พิษณุโลกอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้
Mango Root นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับ ขอบคุณครับพี่กบครับ เราจะรับประทาน ทุกท่านที่มีผู้สื่อข่าวรับประทานได้เลยนะครับ ผมอยากรับประทานมากครับ ท่านผู้ว่าเป็นคำที่สองแล้วนะฮะ Serve this sticky rice with mango ขออนุญาตครับ วันนี้เรามีผู้ที่มาเยี่ยมชมนะครับ เป็นผู้แขกผู้มีเกียรติจริงจากสมาคมการแสดงสินค้าไทย ที ที เอ นะครับ แล้วก็รวมไปถึงทาง ที เซ นะครับ ผู้บริหารจาก ที เซ นะครับ แล้ว ที เซ ภาคเหนือนะครับ แล้วก็ผู้สื่อเอ่อเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงต่อไปก่อนที่ท่านผู้มอบเสื้อนะครับ นี่จะเป็นเสื้อมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ นี่เป็นเอกสารสิทธิ์นะครับผม ซึ่ง การจังหวัดครับ ขออนุญาตขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการครับขออนุญาตเรียน นี่คือการรับมอบตราสัญลักษณ์ L'Etape นะครับรับมอบเสื้อ Official Jersey นะครับแล้วก็หนังสือเอกสารสิทธิ์ครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่มีความหมายเลยหลังจากนี้จะมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากทางอบจนะครับผมและผู้การยกระดับจังหวัดของเราให้เป็นที่รู้จักใน